นี่แน่ โดนปะ โดนไหมอ่ะโดนสิ สั่งล้างมาใส่ไหม เป็นล้างเลือดดอทโดยเฉพาะติดเลือดดอทพี่น้อง ว่าต้องมีขาจับครับ ล้างเลือดดอท โดนปะ โดนไหมอ่ะโดนสิ อืม หมายไหมพี่น้อง ตัวสวยอยู่ ตัวเถอะ โดนดี อุ้ย ตัวใหญ่นี่นะ อืม อู้ เฉียดโลพี่น้องเต็มแรก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครับผม เต็มแรกครับสีสวย เฉียดโลครับ เอาประมาณเจ็ดแปดขีดอยู่ สวยงามเลย มื้อนี้เอา เล็ดดอดออกงานพี่น้อง ไม่ได้เอาออกโดนแล้วแต่ว่า เป็นล้างไหมครับ สั่งล้างมาใส่ไหม เป็นล้างเล็ดดอทโดยเฉพาะติดเล็ดดอทพี่น้อง ว่าต้องมีขาจับครับ ล้างเล็ดดอท ซัดไปเลยก็ถึงแต้มครับ ทีพี่น้องเดี๋ยวรุ่นต่อว่า สิมานบ่หมายไหมนี่ ถึงเคยของไม้ครับพี่น้อง ขาม อุ้ย ปลาตัวงามยิ่งขาม เฮ้ยเนาะ อ่าโดนจนได้ มาแลกขามพี่น้องวันนี้โดน ออกมาจากป่าจนเลย โอ้โดนดีอยู่ ตัวนี้พี่น้องตัวยิงขามหลังมันยิงแล้วแล่นกับเพื่อน อันนี้ออกมาจนเลย สวยอยู่ ครึ่งโล เขียว สองแต้มพี่น้อง บ่ค่อยสิมีตัวครับ แต่ว่า ตัวค่อนข้างจะสวยอยู่ วัวใหญ่พี่น้อง ใส่กำลังกิน แดงเป็ด อันนี้ปลาหมอเทศนะพี่น้องแดงๆนี่ แวะน้ำข้างทางเรื่อยครับ อืม อืม ก็โอเคอยู่ ครับ ปลาหมอเทศแดงเป็ด ไปหมดเลยไปหาตัวยากพี่น้อง หมุมไม้บักขามดอก เขาต้นไม้ดอก มีตัววะเดี๋ยว ลุ้นกันพี่น้อง พอจักตัววะ หากินมื้อนี้นี่เป็นสิเนาะ ใส่กระเงียบครับน้ำกระแดงไปเลย มา ลุ้นกันเพื่อพอจักตัว ไม้นี่ นี่แน่ นี่ แน่ นี่ก็จะได้ยิง ซอแล้วก็เลยดึงขึ้นมาเนาะบาดนี้เนาะ อืมอืม อันนี้ผมถ่ายลองใส่ โฟร์ เค ถ่ายนะพี่น้องไม่รู้ว่าจะเป็นลักษณะใด เออเรียบร้อยว่าแล้วยิงหนียามใด หนึ่งเมื่อคืน จบกัน เออ อย่าลูกดอกขาดพี่น้อง สิลงก็คือว่าน่ะ สิพอแต้มเดียวเนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง นี่ใส่ โฟร์ เค สามสิบพี่น้องไทยปกติผมใส่ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ อันนี้ลองใส่ โฟร์ เค เบิ่งว่ามันจะคมชัดเท่าไหร่บ่รู้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลงไปเอาครับดึงมือขึ้นดอกแต้มเดียวละไม้นี่ ไม้แตกก็คัก มานี่ลูกดอกมาลูกเดียวต่างหาก ไป ใกล้ๆเลย ยิงตัวนั้นพี่น้องตัวนี้เขามาบุญ แลนเล่นโดดต้นไหนเวลปืน อืมนี่ซ้ำ ดึงขึ้นบ่ตัวนี้ดึงขึ้นตัวนี้สายใหญ่พี่น้องที่ดึงขึ้น ขันกี่ลงเอาพี่น้องถอดบูทถอดถุงเท้าหมดแล้ว เดี๋ยวไปตัวนี้มาบุญตัวนั้น นั่งฝ่อเขาเดียวครับประมาณสองสามนาทีโผล่เลย อืม อู้ สวยอยู่ ไปเดี๋ยวเก็บตัวนี้เอา เก็บตัวนี้แล้วก็ไปเก็บตัวนั้นพี่น้อง เดี๋ยวเก็บปลาตัวนี้กันสุดยอด จำขามับ เสร็จแล้วตัวปลา พี่น้อง มันจะโดนดีอยู่นะ ติดแน่นนึก ดึงนี่ขาดครับพี่น้อง สวยงามอยู่ ตัวสวยอยู่ครับ ไปเดี๋ยวขึ้น ผมผมบอกว่าไปใจเลยพี่น้อง ลองสัตว์เบิ่ง ถือป่ะ มึงบอกว่าแต่เดี๋ยวยี่ลึกครับ ถือป่ะ เล็งหัวดูหน่อย นายนี่ยิงยังไงเอาหยากย้ำนั่นพี่น้อง ทางตัวนี้เอาไว้เลย โอเคอยู่ ใส่กำลังกินครับสวยๆ ใส่ทอด สุดยอด อ้วนดี ตัวอ้วน ไม่น่าจะรอดนะดอกนี้นั่นนะ โดนแล้วใสสวยอยู่ เต็มลำ ใส่สวยๆพี่น้อง ไปต่อครับ ใหญ่จากไม้นั่นมา เป็นไม้นี้ เท่าไหร่ ถอด เท่าไหร่ ส่วนเตะไปไหมแล้ว จัดสิจ้ะ สิจ้ะ ใช้เดียวกันทั้งหมดทั้งสิ้น โอ้ย วันตับ หันหน้าใส่กัน เสียงโดนดังโพ้เลย อืม ติดลัก กล้องติดบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวมึงก็ได้ ติดอยู่ เธอกำลังกิน ไป จิบปั๊บเขาปุ๊บ ไปใส่นี่แหละพี่น้องไม้นี่ ลองถอดเสียบๆนี่แหละ ใส่ของกินครับ ใส่นิยม นิยมทอดโอ้ย ตัวอ้วนพี่น้อง ไป มานี่ก็เลยหาแต้มพี่น้อง หาก็หกสิดิผมจำบ่ได้ ที่นี่ตับตับมันเนี่ยพูนหกแต้ม <laughs> อย่าถือเป็นตัวนี้ ส่วนตัวไม่นับตอนยิง ไปพี่น้องเจอกันที่พี่นาครับผม